โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขชื่อหัวข้อวิทยานิพนธ์นะคะ หลังจากที่ผ่านโครงร่างวิทยานิพนธ์ไปแล้วนะคะ สำหรับหลายคนนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราต้องการจะแก้ไขชื่อหัวข้อค่ะ อย่างสมมติว่าเราพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะคะ ตอนนี้ตัวระบบเขาก็จะตรวจเจอนะคะ ว่าข้อมูลไม่ตรงกัน เมื่อเราพยายามทำการอัปเดตเข้าไปอะค่ะ เราก็จะพบกับข้อความนะคะที่แจ้งว่า this thesis has been approved นะคะ อันนี้หมายถึงว่า thesis ของเราอะค่ะได้รับอนุมัติโครงร่างวิทยานิพนธ์แล้ว จึงทำให้ไม่สามารถแก้ไขหัวข้อที่เอกสาร แล้วก็อัปเดตตัวหัวข้อเนี่ยค่ะเข้าสู่ระบบได้ตามที่เคยทำได้ตอนที่จะผ่านโครงร่างวิทยานิพนธ์นะคะ อันนี้ก็จะมีวิธีการแก้ไขชื่อหัวข้อค่ะ ที่สามารถทำได้โดยเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของการที่เราต้องการจะแก้ไขหัวข้อค่ะ ถ้าเป็นการแก้ไขในลักษณะที่ว่าต้องการจะตัดคำหรือว่าอาจจะเป็นการปรับตัวหนังสืออะค่ะ อาจจะเป็นรูปแบบตัวเอียงแทน หรือจะเป็นลักษณะใดๆนะคะ ที่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวตัวอักษรนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะ เราก็จะลองอัปเดตให้ดูนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้อะค่ะ เราก็จะสามารถแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงข้อความได้เลยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เองอะค่ะ เราก็สามารถทำได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการจะปรับเปลี่ยนคำเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ อันนี้จะต้องมาที่ตัวหน้าเว็บไซต์นะคะ ซึ่งวิธีการไปที่เว็บไซต์นะคะ ก็สามารถกดที่สามขีดได้นะคะ แล้วก็มาที่คำว่า Web Portal ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราได้ล็อกอินเป็นนักศึกษาไว้แล้วอะค่ะ ตาม username password รหัสเดียวกันนี้เลยอะค่ะ กดมาก็จะเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ล็อกอินนะคะ ก็อาจจะกลับไป ดูที่หน้าแรกก็ให้ทำการล็อกอินได้ตามปกตินะคะ ในการแก้ไขชื่อหัวข้อค่ะ ให้มาที่เมนูชื่อ Electronic Form นะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราผ่านโครงร่างวิทยานิพนธ์แล้วอะค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นคำว่า Request to Edit Topic ให้ click here นะคะ ก็ให้กดตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเรากดในส่วนนี้แล้วอะค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้าจอมานะคะ เป็นชื่อหัวข้อที่ปัจจุบันใช้อยู่นะคะ กับชื่อหัวข้อใหม่ อันเนี้ยก็ให้เราเพิ่มเติมชื่อหัวข้อเข้าไปได้เลยนะคะ
อันนี้ก็ให้เราพิมพ์แก้ไขไปที่ช่องชื่อหัวข้ออันใหม่ได้เลยนะคะ ก็ตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่ปุ่ม Send Request นะคะ เราก็กดก็รอสักครู่นะคะ รอจนมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ว่าโอเค ส่ง Send Request เรียบร้อยแล้ว เราก็กดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของ อาการรอการกดอนุมัติจากอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะคะ ก็จะต้องรออาจารย์ที่ปรึกษาทำการอนุมัติด้วยค่ะ
โอเค ตอนนี้ทุกคนอนุมัติกันหมดแล้วนะคะ เราก็พอกดกลับมาเนี่ยค่ะ โอเค เราก็จะเห็นแล้วว่าก็จะมีสามารถส่งคำร้องขอแก้ไขหัวข้อได้อีกนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็กลับมาที่ตัว Add-in ของเรานะคะ แล้วก็ตัวไฟล์ Template นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าเราคลิกที่ชื่อหัวข้อนะคะ ตอนนี้อันนี้ยังเป็นชื่อหัวข้อเก่าอยู่ เราก็สามารถอัปเดตชื่อหัวข้อเราอะค่ะ เข้าไปในเอกสารได้เลยนะคะ ด้วยการกดคำว่า Retrieve นะคะ อ่า ตอนนี้เราก็จะได้ชื่อหัวข้อชื่อใหม่ที่เราได้ทำการ ขอแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้เราทำการอัปเดตโดยตรงด้วยการกด Retrieve ที่แต่ละช่อง หรือสามารถกด Validate Template ได้เลยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ตัว Validate Template เราก็จะแนะนำมากกว่าค่ะ เพราะว่าจะเป็นการเช็คตัวเอกสารของเราโดยเป็นภาพรวมเลยนะคะอ่าอย่างตอนนี้เจอ issue ตัวหัวข้อภาษาอังกฤษที่เราขอแก้ไขไปนะคะ ซึ่งในการแก้ไขตรงนี้ค่ะ จะเป็นจะต้องกดคำว่า Retrieve นะคะ เพื่อดึงข้อมูลจากตัวเว็บอะค่ะ ลงมาที่ตัวชื่อหัวข้อตรงนี้นะคะ ซึ่งพอเขาดึงข้อมูลมาค่ะ เราก็สามารถมาจัด ตัวรูปแบบของอักษรได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะ Shift Enter ตรงตำแหน่งนี้ หรือว่าอาจเปลี่ยนใจอาจจะเป็นตำแหน่งอีกตำแหน่งแทนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เราจะต้องกด อัปเดตหัวข้ออะค่ะ ให้ตรงกันเสมอนะคะ อย่างในส่วนนี้ก็อาจจะยังไม่ตรงกันเป๊ะๆ เพราะว่าเรามีการใส่พวก สัญลักษณ์เว้นวรรค แต่ว่าเราก็จะต้องมาอัปเดตให้ตรงกัน โอเค ตอนนี้ตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค แล้วเราก็ไปดูที่หัวข้อที่ทำการซิงก์กับในส่วนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราแก้ไขหัวข้อเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการอัปเดตแล้วอะค่ะ ตรงส่วนต่างๆของเอกสารเราอะค่ะ เขาก็จะซิงก์กับชื่อหัวข้อใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ